สวัสดีครับ ตาสุคีรีนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมขบวนแห่ พ่อปู่สามร้อยยอดนะครับพ่อปู่สามร้อยยอดก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำอำเภอสามร้อยยอด ก็กำลังจะมีงานนะครับ ระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้าตอนมีงานก็จะเอารูปหล่อลง พ่อปู่สามร้อยยอดนะครับ ขึ้นบนรถ แล้วก็แห่ไปตามที่ต่างๆ เพื่อเชิญชวนทำบุญนะครับ ร่วมสักการะนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ก็ออกตั้งแต่เช้าที่วัดตรีสัสกูฏหรือว่าวัดสามร้อยยอดนะครับไปที่บางปูนะครับ ที่บางปูก็ เป็นตำบลหนึ่งอยู่ชายทะเลนะครับ ถือว่าเป็นแหล่ง ของพ่อปู่อยู่ที่ บางปูนะครับ จุดเริ่มต้นก็ไปที่บางปูแล้วก็ แห่ไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็รับบริจาคข้าวก็ดี สิ่งของก็ดีที่จะเอามาใช้ในโรงครัว นะครับ ในการจัดงานประจำปีนะครับ ก็ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกปีแล้วก็มีคนเยอะนะครับ นี่ก็เป็นขบวนแห่นะครับ ก็ มีรถไม่มากนักนะครับ แต่ก็เป็นที่สักการะบูชานะครับ เป็นที่เคารพนับถือของ คนอำเภอสามร้อยยอดนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นขบวนแห่เล็กๆนะครับ ก่อนที่จะมีงานนะครับ วันเปิดงานนะครับ เดี๋ยวจะไป ถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ